สวัสดีค่ะ พบกับ kanomtarn makeup นะคะ วันนี้ค่ะตาลจะทำทรงผมง่ายๆสบายๆนะคะ แต่สวยน่ารักไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะแบ่งผมนะคะ แสกกลางนะคะ แสกกลางค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราจะแบ่งผม ออกเป็นสองข้างนะคะ ก็คือเราจะจับตรงนี้นะคะ แบ่งปลายออกมานะคะ ทำเป็น3ช่อแล้วก็ถักเปีย3ค่ะ ถักเปีย3ธรรมดาเลยค่ะ แบ่งผมออกเป็น3ช่อนะคะ แล้วเราก็ มาถักเปีย3กัน ทรงผมทรงนี้นะคะ สาวๆส่องกระจกนะคะ แล้วก็ถักได้เองเลยค่ะ พอเราถักได้สักประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราจะค่อยๆฉีกเส้นเปียออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเราถักเสร็จแล้ว แล้วเราดึงครั้งเดียวเลยอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ เส้นเปียที่เราฉีกตรงนี้จะไม่สวย เพราะว่า ตัวเส้นเปียตัวผมอะค่ะ เขาจะแน่นเกินไปนะคะ เราต้องถักไปแล้วก็ค่อยๆดึงไปค่ะ แล้วก็ถักมาอีกสักระยะหนึ่ง เราจะทำแบบนี้นะคะ จนสุดปลายผมเลย ตาลจะถักแล้วตาลก็จะดึงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายผมเลยเห็นไหมคะ ค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มัดปลายผม ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ผมทรงนี้ทำง่ายมากๆค่ะ แต่ทำออกมาแล้วสวยน่ารักค่ะ ไม่ว่าเราจะไปเดินเล่นนะคะ หรือว่าไปเที่ยวชิลๆค่ะ ทรงนี้ก็จะช่วยทำให้หน้าเรานะคะดูหวานนะคะ ออกแนวน่ารักสดใสค่ะ วันนี้นะคะ ที่ ตาลจะมาแนะนำกันทรงนี้ ทำได้ง่ายๆด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตาลนะคะ แนะนำให้ทำทรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ หรือว่าอยากให้สอนเทคนิคการแต่งหน้าแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาฝากไว้ได้เลยค่ะ ตาลถักจนสุดปลายผมแล้วนะคะ ตาลก็จะใช้หนังยางสีดำ รวบไว้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราได้สองข้างแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเราจะมา ทำช่วงกลางตรงนี้กันนะคะ ให้เราแบ่งผมนะคะ สักประมาณ ครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งของศีรษะนะคะ นี่ค่ะเราจะได้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ รวบเข้าหากัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด ไม่ต้อง ตึงนะคะ คือเราไม่ต้องรัดแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าตาจะปล่อยหย่อนๆ เห็นไหมคะ จะปล่อยหย่อนๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตรงกลางค่ะ เอานิ้วเข้ามานะคะ แล้วก็จับหางเปียสอดเข้าไปด้านในแบบนี้ สอดเข้ามาเลยค่ะ ผมเราจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราฉีกเส้นผมตรงนี้ออกมานะคะ ค่ะ ให้เราฉีกเขาออกมาค่ะ ให้ดูมีความฟูนะคะ ให้ผมเรามีวอลลุ่มค่ะ ฉีกออกมาเลย ค่อยๆฉีกนะคะ ค่ะ นี่ เมื่อฉีกได้แล้วนะคะ เราจะนำเปียสองข้างนะคะ มาซ้อนไว้ตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ใช้กิ๊บเก็บชายเปีย ทำทีละด้านนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ทรงผมที่สวยงามนะคะ อีกหนึ่งทรงค่ะ น่ารักค่ะ แล้วก็ใช้เวลาทำง่ายนิดเดียวเองค่ะ ทรงผมของเรานะคะ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมออกงาน หรือว่าจะไปเดินเล่นชิลๆนะคะ ตลาดนัดรถไฟสวนจตุจักร ไปได้หมดเลยค่ะ จะไปเดินห้างก็ยังได้เลยนะคะ แล้วครั้งต่อไปค่ะ kanomtarn นะคะ จะแนะนำวิธีการทำผมน่ารักน่ารักมาฝากอีกนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ